ทำไมมาชุดนี้ครับวันนี้
มาในลุคแม่นายแม่หญิงเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เขามีเปิดตัวเป็นแบบตัวของไทยค่ะ
อ่า
ใช่ ซึ่งก็มาดูได้ที่ช็อปที่นี่
อ๋อ
เออ
มีแค่เออสองสองเขาเรียกว่าสองตัว
อ๋อ
อ่า
สองคอลเลกชัน
สองเออสอง
สอง
สองแบบสอง
character เท่านั้นในโลก
ที่สอง character
character
นี้ค่ะ
เออเห็นแล้ว
อ๋อ
เป็นครั้งแรกด้วยที่ว่าเขาทำเป็นไทย
น่ารักไหม เห็นแล้วน่ารักไหมคะเพราะว่า
อ่าเห็นแล้ว
น่ารัก
อาจจะไม่เคยเห็นความเป็นไทยในไดโก้
ใช่ น่ารักค่ะ น่ารักก็อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรก แล้วเขาก็นึกถึงเรา
อ่า
ค่ะ อันนี้ได้กลับมาใส่ชุดไทยในรอบมันบ่อยไหม
อุ้ยไม่นานเลยค่ะล่าสุดก็คือเปิดประตูสู่พรหมลิขิตที่เจอกันเดือนที่แล้วช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยหน่อยนะคะ
ไม่นานหรอก เออใช่เออ ชุดนี้ชุดไทยก็สวยเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวจะเหมือนจะมี fan meeting งาน
จะ มีที่กับ
ใช่ใช
คู่เออ่เปิดตัวมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เพิ่งน่าจะโปรโมทวันนี้เลยป่ะ
ค่ะใช่
อ่า
คะอ่า
ใช่
ใช่เพิ่งปล่อยมาวันนี้
เบลยังไม่ค่อยรู้ detail เท่าไหร่แต่ว่ารู้ว่าเป็นสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อ่า
หลายคนก็บอกได้รอที่งานคู่มาสักทีโป๊ปเบลเออ
อ๋อค่ะค่ะ ก็จะยิ่งใหญ่เลยแหละ
เออแต่
จริงเหรอ
ค่ะ
แต่
ก็เป็น fan meeting
เออพอ
meeting
เลยใช่
เปิดมาเป็นงาน fan meeting เลยเออ
อืมตื่นเต้นไหมเบลเพราะว่าแบบรอบนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
fan meeting ใหญ่
ตื่นเต้นที่ยังไม่รู้อะไรเลยมากกว่า <laughs> ยังไม่ได้ซ้อมยังไม่ได้อะไรเลย
เออใช่
เออ
ค่ะ
จริงๆ
เออ
อ่าอันนี้สดๆเลย
เรารู้เรา เรารู้ detail รายละเอียดของงานไหมว่างาน fan meeting ครั้งนี้จะมีประกอบด้วยอะไรบ้างรูปแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่ามันก็จะมี pattern ของมันนั่นแหละว่าเออเราจะทำประมาณไหนร้องเต้นเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะประมาณนั้น
อ่าเออ หรือความที่
อะไรนะ
พี่โป๊ปยากไหมคะ
ไม่ยากหรอกมั้งแต่ว่าแค่แบบไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า
แต่รอบนี้ยังไง
หมายถึงอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าคิวไม่ตรงกันนี่ทำยังไง
ก็นี่ไงมี fan meeting แล้ว
เ
อ่
ค่ะ
ออ
า
ก็คืองานนี้ได้เห็นโป๊ปเบลขึ้นคู่กันแน่ๆ
ใช่
<laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะ
เรื่องบัตรเรื่องบัตรไง
เอออ่ะเรื่องแต่ว่าเหมือนเปิดราคามาหลายคนก็ตกใจนิดนึงเบลเห็น
เออราคาบัตร
อืม
เบลเห็นราคาบัตรยัง
เห็นแวบๆค่ะ
แอบเออหลายคนเอ๊ะจะไหวไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ราคาบัตร
เอ่มอันนี้ก็คือไม่ทราบเลยจริงๆอ่ะอ๋อโอ้ไม่เพราะว่าเบลยังไม่รู้ว่า
ค่ะ เป็น
คือในแต่ละราคาจะแบบได้รับอะไรบ้างอะไรอย่าง
อ่า มี มันมี benefit อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างอย่างราคาสูงสุดจะมี
ใช่ใช่
benefit อะไรบ้างเบลพอรู้ไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่แต่คิดว่าทางทางค่ายเขาคงคิดมาแล้วแหละว่าอาจจะต้องเหมาะสมมากที่สุดไหม
ใช่ก็คิดว่าอย่างนั้น
เออ
เพราะว่าเวลาแฟน fan meet มันจะใช้เวลาระยะเวลายาวนานมากเลยเวลาช่วง benefit
ก็ค่อนข้างนานใช่ใช่
เราเราเตรียมตัวเตรียมใจยังไงเบล
ไม่ยังไม่ทันอะไรเลยค่ะ วันนี้เพิ่งโปรโมท
<laughs> เออแต่ว่าก็พร้อม
เออ
<laughs> พร้อมพร้อม
เออเออเออ
อย่างน้อยต้องไปซ้อมเพลงมาละหนึ่ง
ค่ะ ใช่ก็ต้องมีซ้อม
อืมเนอะ
เบลอยากอยากเสริมอะไรเข้าไปในในใน fan meeting ไหมส่วนตัวเราถ้าเรามีไอเดียสักอย่างหนึ่งถ้าอยากทำ
ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีไอ
จริง
เดี๋ยว
เดียค่ะ
เออ เออ
แฟนๆมาวิ่งลู่วิ่งไหมคะ
อ๋อเหรอ
มาแข่งแข่งกันเป็นลู่วิ่งไม้ไผ่กัน
กลัว กลัวเขาจะเป็นอันตรายนะคะ ต้องแบบเกรงคอเอ่อ
<laughs> เออเดี๋ยว
muscle ดีมากเลยค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามได้เออ
ได้ค่ะ ก็ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะสำหรับแฟนมีตพรหมลิขิตค่ะได้เ
อ่า
ช่วง
อ่าดิ
ดี๋ยวเจอกันค่ะ
อ่ะ
ช่วงนี้งานก็รัวๆสิอีเวนต์
ค่อนข้างรัวเลยค่ะเท่าที่แบบทุกคนเห็น
อ่า
เพราะว่ามีทั้งละครแล้วก็หนังก็เพิ่งเข้าของ Prime ค่ะ
อ่า เออ
ก็ Congrats My Ex นะคะ
เออ
สามารถดูได้นะคะ
เออบรรยากาศกับผมกลับมาแล้วกับการทำงานอีเวนต์ของเบล
ใช่ค่ะ คือช่วงนี้ไม่ได้รับงานแสดงอยู่แล้วด้วย
อ่า
ก็เลยเออแบบพอมีเวลามากขึ้น ได้แบบมาเจอพี่ๆทุกคนมากขึ้นเนี่ย
อ่า
เออ
หลังจากที่น่าจะไม่ได้เจอกัน
อ่า
ยาวเหมือนกัน
เกือบสองปีอะที่แบบไม่
ใช่
เออ
ค่อยได้อ ออกมาเลยเพราะว่าก็คือเนี่ยแหละซุ่มทำงานอยู่ค่ะอันนี้ทำงานเสร็จแล้วก็เลยแบบ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ว่า
เออพักงานแสดงแป๊บนึง
เออ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องนิ้วค่ะ ตอนนั้นที่เกิดอุบัติเหตุในการถ่ายทำใช่
อ๋อค่ะอันนี้เป็นการแบบเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนั่นแหละว่าเออเนี่ยแบบเหมือนฉากที่ทุกคนได้เห็นนะมันมีเบื้องหลังเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย บางฉากก็ขำบางฉากก็เจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเหมือนเราถ่ายเรื่องนี้นานมากเราเลยมี moment หลายๆ moment มากๆก็แบบเออเอามาแชร์ให้แบบทุกคนได้เห็นกัน
ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นคือเราก็เสียขวัญน้องที่เล่นด้วยก็เสียขวัญด้วยน้อง
ค่ะ คือจ้าจ๋าเสียขวัญแบบมากๆจนร้องไห้แบบดีมาก <laughs> มันเข้ากับฉากพอดีอย่างเงี้ยเบลก็เลยเบลก็เลยเล่นต่อเพราะ
เออ
เราไม่ต้อง
ว่าคือถ้ามันหยุดไปแล้วกลับมาถ่ายอ่ะมันจะมันจะเขาเรียกว่าแบบ
ไม่ continue หรอ
เออมันเออ
เออมันไม่ continue อ่ะเบลก็เลย มันก็โดนไปแล้วจะหาหมอตอนไหนมันก็ค่าเท่ากันก็เออก็เล่นๆไป
เออ เออเล่นไปเลยสปิริต
ใช่
เออ
ฝึกความอดทน
บาดแผลรักษานานไหมคะพี่เบล
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เบลเป็นคนแบบหายเร็วอะแต่ว่าถามว่าเจ็บไหมก็คือเจ็บมากแล้วก็แบบกลัวเล็บหลุดมากๆเพราะแบบมันน่าจะอีกนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งตอนนั้นเราปลอบขวัญพี่อึ่งยังไงบ้างคะ
ฉันที่เจ็บนิ้วต้องโอบไหล่น้องแล้วบอกว่าน้องค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อคือน้อง
น้ำเสียงนั้นเหรอ
น้องน้องกังวลมากว่าแบบกลัวทำเราเจ็บ
คือใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเขาเขาเกรงหลายอย่างเขาเกรงตั้งแต่เออต้องเล่นดราม่าแล้วมันเป็นละครเรื่องแรกของน้องแล้วก็แบบเป็นเราอีก
เราอีก
เออเออ
ที่แบบโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พูดกันขำๆว่าเออแบบบูชาเลือดให้กับเรือนพุตานไปเพราะว่าแต่ละคนที่มาจะชอบมีเรื่องเจ็บตัวกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไผ่ก็เจ็บตัว
<laughs> อ่าอ่า เออ
อะไรอะสะพานหักอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
เออ
ซึ่งตอนนั้นน้องเขาก็รู้สึกว่าดีขึ้นไหมคะอ่ารู้สึกแบบจิตใจดี
ดีขึ้นที่ทำเบลเจ็บอย่างเงี้ยเหรอ
รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นไหม
ไม่รู้มันมันรู้สึก
เราอยากไปปอบ
เราปลอบแล้ว
ว่าเออ
แล้วแล้วรู้สึกว่าเออเขาผ่อนคลาย
เขาผ่อนคลายแล้วเขาหายเกรงไหมเขาหาย
ไม่เขากังวลมากเขากังวลจนเบลแบบถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะขอดูตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้
อ่า
ก็เรียกว่าน่ารักน่ารักเนาะแบบว่า
ยค่ะ น่ารักใช่
อ่ะโอเ
อืม แล้วธุรกิจนะคะ
โอเค
ค
ธุรกิจของอ๋อค่ะก็โจสบานอฟฟี่นะคะก็ตอนนี้ที่วงเวียนใหญ่เปลี่ยนโฉมค่ะเอ่อมีการ
ธุรกิจคาเฟ่หน่อยเร็ว
X กับศิลปินไทยชื่อน้องแม็กชานะคะสามารถไปแวะเวียนถ่ายรูปได้แล้วก็มีเมนูพิเศษประจำช่วงนี้ด้วยก็จะเป็นพวกเมนูที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินค่ะที่เป็นสีเดียวกับธีมร้านแล้วก็เป็นสีเดียวกับธีมของศิลปินด้วยค่ะอยู่ที่เอ่อใกล้ๆ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ค่ะ
ฟัง
ก็เอ่อบ่อยเท่าที่จะบ่อยได้อยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเนี้ยที่ทำร้านเนี่ยแหละก็เดี๋ยวจะแวะเวียนเข้าไปอาจจะแบบเซอร์ไพรส์ทุกคน
พอแล้ว
ไม่บอกใครก่อนแล้วก็แบบอุ้ยไปแล้วเจอเบลอย่างเงี้ยค่ะ
จะไม่รอนานฉันได้เลยต้องไปแล้วนะ
วันไหนครับพี่
ขอบคุณค่ะ